สวัสดีครับอยู่กับช่องดัมซิ่งดินระเบิด อันนี้เรามาดูทีมงานสองของเรานะครับ นี่แยกเป็นสองทีม ส่วนทีมงานหนึ่งของเราก็ยังอยู่ที่ศรีตะครองนะครับ เจ้าทีเด็ดมักไฟร้อย อันนี้ทีมงานทีมงานสองก็นี่โคมสุร้อยสามสิบ ขับโดยจานกบ ส่วนมักไฟขับโดยจานคริส แยกกันทีมละสี่คันนะครับรถดำทีมละสี่คัน ปีนี้ก็ถือว่า รถดำเราก็ไม่ขาดแคลน แยกเป็นสองทีมได้ งานปีนี้ก็ทำไม่ทัน นะครับสำหรับทีมงานเรา แยกทำเป็นสองทีม แล้วก็มีงานชั่วโมงเข้ามาอีก นี่ก็ยัง จะไปดูงานชั่วโมงให้นะครับ งานปีนี้ก็ถือว่าคล่องนะครับตั้งแต่เกี่ยวข้าวเสร็จนี่เรายังไม่ได้จอดเลย วิ่งกันสองทีม ถ้ามีสามคันก็น่าจะวิ่งได้สามทีม นี่มีสองคันก็วิ่งสองทีมก็ถือว่า งานปีนี้เข้าพอสมควร อันนี้ก็ขุดสระนะครับ จานกบฝีมือก็ใช้ได้ ถ้าตั้งใจทำนี่ก็โอเค ลูกน้อง นี่เราเอาข้าวมาส่งนะครับเอาน้ำมัน น้ำมันมาแต่เช้า นี่ใส่ดินแบบ เต็มกล่อง ใส่ดินหลายงานหลายครับนี่ปีนี้เราลดเหล็กแจกแถม เราไม่หวงดิน เราเน้นคุณภาพ คันนี้ก็เพิ่งมาได้สองวันนะครับนี่ ยังไม่รู้ว่าชื่ออะไรแต่ก็มาวิ่งได้สองวันวันนี้ วิ่งก็ไม่ไกลนะครับก็น่าจะโอเคอยู่ โอ้โหลั่นลั่นพี่น้องลั่น ทางขึ้นก็จะชันหน่อย แต่ก็ไม่มีอุปสรรคนะครับนี่สี่คันก็ ถ้าได้ห้าคันนี่พอดี ห้าคันนี่พอดีสวยเลย รถดำไม่โคมไม่ไม่ต้องจอด ทีมหนึ่งจะวิ่งไกลกว่าทีมสองนะครับ ทีมสองวิ่ง ไม่ค่อยไกลหรือว่าสูสีกันนี่แหละ ระยะทางการวิ่ง สระลูกนี้น้ำก็จะออกนะครับแต่ก็ไม่เป็นปัญหานะครับ แก้ปัญหาได้วิ่งไปเรื่อยๆสูบ นี่เตรียมที่จะเอารถไถมาสูบน้ำออก ค่อยๆเจาะไปนะครับเพราะว่าดินทุกวันนี้หายากเหลือเกิน ทางขึ้นก็จะประมาณนี้นะครับ นี่ ทางนี้ ขึ้นลง นี่เขาว่างก็ขยันนำทางให้เขา รถจะได้วิ่งคล่องๆกันไป น้ำออกนะครับนี่เต็มหลุมแล้ว น้ำออก อันนี้ก็เริ่มตีขอบ ตีขอบเสร็จแล้วหนึ่งชั้น ตีขอบเสร็จแล้วเราก็จะเจาะเลยนะครับ ดินก็จะชื้นๆเปียกๆนะครับแต่เป็นโซนตรงนี้เป็นดินเหนียว แต่ถ้าเป็นดินทรายเนี่ยมันจะยุบตัวลงเลยแต่ดินเหนียวเนี่ยมันก็จะ ไม่ค่อยเท่าไหร่ พอที่จะ เอ๊ะไม่ไปเงียบเลยรถดำ ยังเร็วยังแรงนะครับคันนี้ ใช้รถดำวิ่งอยู่สี่คันครับตรงนี้แต่ว่าไปเงียบเลยสงสัยที่เทมีปัญหาแน่นอน ของเสียคริสทีมหนึ่งวันนี้น่าจะเสร็จ ตอนตอนบ่ายน่าจะเสร็จนะครับเก็บไม่กี่เที่ยว แต่ก็จะให้วิ่งทั้งวันนะครับวิ่งเข้าหนองบอนไปเลย ส่วนทีมสองก็อยู่ตรงนี้สองวันวันนี้นะครับสองวันวันนี้ เดี๋ยววันนี้เราจะเข้าไปดูงานชั่วโมงด้วย กรพันล้านมาแล้ว ถอยลงมานะครับต้องถอยลงมา คันนี้น่าจะไปติดนะครับไป นานกว่าเขาเลย ทีมสองก็จะมีกรพันล้านแม็กซ์จวด แล้วก็ไอ้ริว นี่ ไอ้ก๊อฟ ขับไมโคร ส่วนทีมหนึ่งนั้นก็ เอาไปโจดอะไรนู้ได้ก่อน เอ๊ะบังฝุ่นหาย ชอบแต่งรถแต่งไปแต่งมาบังฝุ่นหาย ตายแล้วก่อน ส่วนทีมหนึ่งก็จะมีเสียคริส แล้วก็ไอ้ทัศะสอง ตาสวย แล้วก็หมอตาล แล้วก็ตา อะไรเราอยู่โคกรักลืมชื่อแก สี่คันทางนู้นสี่ทางนี้สี่ ทางนู้นเจอวางยานะครับ เจอตะปูไป ตะปูเขาตีกับสายยางแล้วโยนมาตามทางให้เราเหยียบ หกล้อ เจอไปคันหนึ่งแล้วก็รถไถ แปดห้าสี่ศูนย์เราก็เจอเมื่อเช้าเอาไปปะ นี่กำลังสืบหาตัวอยู่ อย่าให้รู้ว่าเป็นใครก็แล้วกัน นี่บ้านเจ้าของนะครับวิ่งบ้านเจ้าของยังเจอ วิ่งบ้านอื่นไม่ค่อยมีปัญหาวิ่งบ้านเจ้าของนี่ปัญหาเยอะ เดี๋ยวขับช้าขับเร็วเดี๋ยวฝุ่นเดี๋ยวไม่ฝุ่นอยู่นั่นแหละ นี่เมื่อวานก็เจอวางยาไปแล้วตะปู นี่กำลังสืบหาอยู่หาตัวบงการอยู่ ไปได้ครับดินเหนียวแต่ถ้าเป็นดินทรายนี่ ยุบตัวแล้ว อันนี้ดินเหนียวครับ ไปได้อยู่ ส่วนคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับติดตามนะครับผลงานทีมงานดัมซิ่งดินระเบิด แยกกันเป็นท้องทีมแล้ว ส่วนคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเอาสวัสดีครับ